เลยที่อยากจะให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหรือว่าคนที่มีกำลังเนี่ยมาช่วยสนับสนุนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะปกติเนี่ยเวลาทำกิจกรรมบางกลุ่มนะคะก็ต้องพูดตรงๆเลยว่านั่งรอนอนรอเงินสนับสนุนแต่น้องๆกลุ่มนี้ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมคะเขาพยายามคิดกิจกรรม
อืม
ตลอดเวลาคือพยายามที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็พยายามคิดที่จะต่อยอดด้วยนะการต่อยอดนี่มีความสำคัญยังไงคะคุณสุเทพ
อืม อืมอืม
ก็สำคัญนะ คือด้านหนึ่งเราอาจจะเราอาจจะขอความช่วยเหลืออย่างที่คุณเจี๊ยบได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งเราก็ต้องพึ่งพาตัวเราเอง เราต้องยึดที่จะแบบ หลักๆเนี่ยเราต้องพึ่งพาตัวเราเอง
ค่ะ
อย่างอย่างน้องโซ่จะมีการจัดคอนเสิร์ตเนี่ย ระดมความคิดแล้วก็มาร่วมกันแสดงของศิลปินหลายๆหลายๆท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยตัวเองระดับหนึ่งครับ
ค่ะ อืมซึ่งคอนเสิร์ตนี้นะคะนอกเหนือจากแน่นอนแหละ Hope Family นอกเหนือจากพี่เจี๊ยบวัฒนานอกเหนือจากคุณทีชัยเดชคุณสิงโตนำโชคก็ยังมีกิจกรรมนะคะทีนี้กิจกรรมมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างคะน้องโซ่นอกเหนือจากคนที่ชอบฟังเพลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คืออ่าอันตัวคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือจะอยู่ข้างในเนาะก็คือเราจะจัดที่สกาล่าสยามสแควร์นะคะแล้วก็ทั้งที่ด้านหน้างานเนี่ยเราก็จะมีอ่ากิจกรรมที่เราจำลองพื้นที่สร้างสรรค์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอ่าที่สามารถที่จะสร้างการมีส่วนร่วมของทุกๆคนที่จะมาดูคอนเสิร์ตด้วยกันได้เนี่ยอยู่ที่หน้างานด้วย
ค่ะ
ก็จะมีซุ้มอ่าพวงมโหตรนะคะแล้วก็ทำลูกยอดก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้
โอ้ยอันนี้คือบัตรของงานเหรอคะน่ารักมากเลย
ใช่ อันนี้เป็นบัตรคอนเสิร์ตค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ก็คือจ้ริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมันเป็นศิลปะที่สามารถสร้างการมีส่วนร่วมได้อะค่ะก็คือเราก็จะมีจำลองอันนี้
โอ ค่ะ อ่ะเลือกสีได้ไหมคะถ้าเกิดว่าไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยอยากได้สีไหนเลือกได้
อ๋อได้ค่ะ แล้วก็จะมีการแสดงด้วยมีการแสดงพื้นที่ที่มาจากพื้นที่สร้างสรรค์บนดอยนะคะก็คือจะมาจากชนเผ่าลาหูแล้วก็อาจจะมีการแสดงละครจากน้องๆเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะอยู่ที่หน้างานก่อนที่ชมอันนี้แล้วก็เข้าไปดูคอนเสิร์ตข้างในต่อ
อ่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อยากให้น้องโซ่พูดให้เห็นเป็นรูปธรรมนิดนึงนะคะตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะคิดไม่ออกค่ะว่าพื้นที่ดีจังที่เราจะขยายหรือว่าไปตามพื้นที่จังหวัดต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อืมอืม
ให้น้องโซ่พูดให้เห็นเป็นภาพให้ชัดเจนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างกิจกรรมอย่างเช่นอะไรยังไงบ้าง
อ่าได้ค่ะอ่าอย่างตอนนี้เนี่ยนะคะกิจกรรมที่มีอยู่แล้วนะคะที่ทำอยู่แล้วเนี่ยจนกระทั่งสี่ปีเนี่ยก็คือจะเป็นกิจกรรมคำว่าพื้นที่สร้างสรรค์เนี่ยจริงๆมันอาจจะ
ค่ะ
พอนึกแล้วมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงมันอาจจะอธิบายได้ยากเพราะถ้าเกิดจะบอกว่ามันเป็นสนามฟุตบอลหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เพราะถ้าเป็นสนามฟุตบอลแห้งๆแล้วมันไม่มีเด็กไปใช้ประโยชน์หรือเตะบอลอะไรเลยมันก็ไม่ใช่พื้นที่สร้างสรรค์มันก็ไม่ใช่พื้นที่นี้จังใช่ไหมคะแต่มันคือมันต้องเป็นพื้นที่ที่
ค่ะ อือฮึ มันก็ไม่ดีจัง ค่ะ ค่ะ
มีอยู่ห้าอย่างนะคะก็คือมันต้องเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะ
อืม
เรียนรู้ นะคะ สร้างการมีส่วนร่วม
ค่ะ
แบ่งปันนะคะ แล้วก็เป็นส่วนเป็นเป็นพื้นที่ที่ที่สามารถที่จะให้ให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วยกันได้ค่ะ
อืม
ซึ่งมันสามารถที่จะเกิดได้ทุกที่เลย อย่างเช่นสมมติว่าเราพูดถึงพื้นที่นี้ดีจังที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะ
อ่า
ก็คือว่ามันเริ่มต้นจากการที่เรามีพื้นที่ที่นราธิวาสพื้นที่หนึ่งก่อน
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็พอเราทำงานทำงานกับชุมชนที่นั่นแล้วเนี่ย ก็คือจะมีจัดเป็นอีเวนต์เล็กๆอันนึงขึ้นมา
อ่า อย่างนราธิวาสนี่มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ อย่างเช่น
ใช่ค่ะ ก็คือเขาก็จะมีน้องๆเยาวชนชื่อกลุ่มว่าเชอร์บูโดนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าทำยังไงดีอ่ะให้ให้คนในชุมชนเขากลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งทำยังไงดีให้เขารู้สึกว่าบ้านเขาเองอ่ะหนึ่งคือบ้านเขาเองอ่ะมันมีมุมหรือมีอะไรที่สามารถที่จะออกมาได้นะ
ค่ะ อื ม
ออกจากบ้านมาได้
โอ
ไม่ไม่รู้สึกห้วาดกลัว กับสองก็คือส่วนใหญ่แล้วว่าข่าวของสามจังหวัดชายแดนใต้เวลาออกผ่านสื่อไปเนี่ย
ค่ะ ดูน่ากลัว
ส่วนใหญ่จะดูน่ากลัว
ค่ะ
ค่ะแต่คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่อยากให้คนมาเที่ยวหรอก แต่ว่า
ค่ะ
คืออยากอย่างน้อยอยากให้คนรู้ว่ามันมีมุมอื่นที่มันสวยงามก็มี มันไม่ได้น่ากลัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้น้องๆเชอร์บูโดเนี่ยก็เลยเกิดเกิดการรวมตัวกัน แล้วก็จัดเป็นอีเวนต์เล็กๆขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างกระแสสังคมณบ้านเขาตรงนั้นน่ะให้เป็นพื้นที่สันติภาพขึ้นมาเป็นพื้นที่นี้ดีจังพื้นที่แห่งสันติภาพ
อืม
อยากให้พี่เจี๊ยบพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับความสำคัญของการทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ เพื่อเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้
คือในอนาคตเนี่ยสิ่งที่เราพึ่งพิงได้คือเยาวชนที่มีทัศนคติที่ดี
ค่ะ อืม
เราก็มีโลกทัศน์ที่เปิดกว้างเด็กสมัยนี้ก้มหน้าก้มตาอยู่กับแผ่นแผ่นหนึ่งซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าไอ้ตัวนั้นนะโอเคมันอาจจะทำให้เขาเห็นกว้างไกลแต่ปฏิสัมพันธ์มันน้อยลงและการ
ค่ะ
willing doing ด้วยมือของเขาทั้งสองมือมันไม่มี
ค่ะ
ไอ้พื้นที่พวกนี้มันหล่อหลอมให้เด็กอ่ะได้กลับไปเบสิกอะค่ะได้กลับไปสู่เบื้องต้นแล้วได้เรียนรู้ว่าการจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จมันต้องใช้แรงกายแรงใจอะ
อืม ค่ะ
มันไม่สำเร็จรูปชีวิตมันไม่สำเร็จรูปเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้ความสนุกความความบันเทิงตรงนั้นเนี่ยมันจะหล่อหลอมถ้าถ้ามันมีกระจายกระจายไปทั่วประเทศจะเชื่อว่าไอ้ส่วนนี้มันอาจจะพยุงหรือ
ค่ะ
support สิ่งที่สิ่งที่มันกำลังไขว้เขวอยู่ตอนนี้ได้ในวงหนึ่งอืม
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ สนใจอยากจะเป็นส่วนร่วมของความดีจังแบบนี้นะคะ วันเสาร์ที่ สาม สิงหาคมนะคะ มีรอบ สิบสี่นาฬิกาแล้วก็ สิบเก้านาฬิกา ณ สถานที่ที่ดีจังเลยที่ให้จัดนะคะ นั่นก็คือโรงภาพยนตร์สกาล่าสยามสแควร์นะคะทีนี้บัตรราคาเท่าไหร่แล้วก็จองบัตรได้ที่ไหนคะน้องโซ่
ค่ะ ค่ะ บัตรจะมีสามราคานะคะ ก็คือจะมี
ค่ะ
หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามารถจองบัตรได้สอง อ่า สองทางด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือสามารถโทรจองบัตรได้ที่กลุ่มดินสอสีนะคะ
ค่ะ เบอร์อะไรเอ่ย
อ่า หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์สอง หกสองสาม สองแปดสามแปด ถึงเก้า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ walk in เข้าไปซื้อเองได้ที่ห้างโรบินสัน
อ่า
นะคะ สามสาขาก็จะมีโรบินสันสุขุมวิท
ค่ะ
พระรามเก้าแล้วก็แฟชั่นไอแลนด์รามอินทราค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดซื้อไม่ทันไปซื้อหน้างานได้ไหมคะ
ซื้อหน้างานก็ได้ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากจองบัตรไว้ล่วงหน้าก่อนเพื่อได้ที่นั่งดีๆนะคะที่นั่งที่สามารถเห็นศิลปินได้ชัดๆนะคะนั่นก็คือโทรที่เบอร์ของกลุ่มดินสอสีนะคะศูนย์สอง
ใช่ค่ะ
หก สอง สาม สอง แปด สาม แปดถึงเก้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถซื้อบัตรได้ล่วงหน้าอันมั่นใจว่าไปที่หน้างานนะคะก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ได้แล้วถ้าเกิดไม่ดูคอนเสิร์ตสามารถที่จะบริจาคเงินได้ไหมคะ
ได้เหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ได้เหมือนกันนะคะก็ติดต่อที่กลุ่มดินสอสีนะคะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะดีจังคอนเสิร์ตนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้มีพื้นที่ดีๆเพิ่มขึ้นนะคะคุณผู้ชมจะเป็นอีกหนึ่งแรงค่ะในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนะคะและนี่คือทั้งหมดของศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชนค่ะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า ถึง เจ็ด หรือที่ artclub at thaipbs dot or dot th นะคะตอนนี้เรามีแฟนเพจใน Facebook แล้วนะคะแค่พิมพ์ facebook dot com slash artclubthaipbs แล้วก็กดไลค์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฉันลืมสายลมจะปลอบใจ เหตุใจพัดใจปลอบใจ ไม่มีใคร บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ